ไหนโค้กเพิ่มชีวิตชีวาโค้กชื่นช่ำรสชาติแน่เพื่อความสุข ต้องโค้กสิ
เอนไฮเซน ปีเตอร์เบียสลีย์ เดวิดสปีดี้ รอนนี่โรเซนทาล และจิมมี่คาร์เตอร์ แกรมซูเนสผู้จัดการทีมของลิเวอร์พูลได้เปิดเผยว่าลิเวอร์พูลได้ขนเงิน ห้า ล้านปอนด์จ่ายเป็นค่าตัวมาร์คไรท์และดีนซอนเดอร์จากดาร์บี้ ซึ่งก็นับเป็นการทำลายสถิติซื้อขายนักเตะที่แพงที่สุดในเกาะอังกฤษขณะนี้ และลิเวอร์พูลพร้อมจะจ่ายเงินไม่อั้น หากเห็นว่ามีนักเตะที่คู่ควรมาลุยแข้งในแอน มีผลให้นักเตะอีก ห้า คนของลิเวอร์พูลอาจจะต้องย้ายทีม เนื่องจากว่าไม่มีโอกาสจะลงเล่นในทีมชุดใหญ่อย่างแน่นอน คือเกลนไฮเซน
ท่านผู้ชมคะจากนี้ไปก็เชิญชมละครโทรทัศน์ชุดเหตุเกิดที่สอน ชมรายการท้าพิสูจน์ติดตามชมได้ในช่วงต่อไปนะคะ
สวัสดีครับ เอ่อ คุณคือผู้ปกครองของเด็กหญิงรัชนีหรือเปล่าครับ ผมคือครูประจำชั้นของเด็กหญิงรัชนีครับ เอ่อใช่ครับ แล้วอาจารย์มีอะไรหรือเปล่าครับ คุณครูมีอะไรหรือเปล่าครับ ที่โทรมาบอกผมอะครับ ผมจะบอกกับคุณยังไงดีครับ คือเรื่องนี้มันเป็นเรื่องน่าเศร้าครับ เรื่องน่าเศร้าอะไรเหรอครับ ผมจะบอกคุณดีไหมครับ คือลูกสาวคุณผูกคอตายในห้องน้ำครับ
นี่ นี่นี่คุณกำลังบอกอะไรอยู่นะ จริงปะเนี่ย
จริงครับ
จริงปะเนี่ย
เรื่องจริงครับ และเป็นเรื่องน่าเศร้าด้วย ทางโรงเรียนเราจึงติดต่อมาเพื่อให้คุณมาที่โรงเรียนครับ ผมเสียใจกับคุณด้วยนะครับกับการเสียชีวิตครั้งนี้
ไม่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 
เธอไม่น่ามาเสียชีวิตเลยนะครับ
ไม่นะ ไม่ ไม่
กูสัญญา ใครที่มันทำให้ลูกสาวกูต้องฆ่าตัวตาย กูจะไม่ปล่อยมันเอาไว้ กูจะล้างแค้น มึงใช่ไหม ไอ้ชัย ไอ้เด็กเหี้ย กูจะตามล่า และกูจะทำให้มึงรู้ว่าการเป็นผู้หญิง แล้วถูกกระทำอะไรเช่นนี้ มันทรมาน แสนสาหัสอย่างไร กูจะทำให้มึงรู้ว่า ผู้หญิงต้องเจ็บปวด กับเรื่องนี้ มากเพียงใด กูปลุก นิสัยเก่ากู ตั้งแต่สมัยก่อน กูจะฆ่า ไอ้ชัย เอาล่ะนะไอ้พ่อหนุ่มหน้าเหี้ย มึงตื่นได้แล้วล่ะ ตื่นสิวะไอ้สัส
นี่คุณเป็นใครเนี่ย คุณพาผมมาทำอะไรที่นี่อ่ะ ที่นี่ที่ไหน ฮะ ที่นี่ที่ไหน
บ้านกูไงล่ะไอ้สัส
และแกจะทำอะไรฉัน แกคิดจะทำอะไรฉัน อย่านะ
กูจะเปลี่ยนแปลงมึงจากผู้ชาย กลายเป็นผู้หญิงเอง มึงจะได้รู้ซึ้งว่า เวลาผู้หญิงถูกกระทำเช่นนั้น จะเป็นอย่างไร มึงจะได้สำนึกผิด มึงจะได้ รู้สึกผิด ว่ามึงไม่น่าทำสิ่งสิ่งนั้นเลย ที่กูรู้ว่าลูกสาวกูถูกมึงแอบถ่าย เพราะเธอนั้น
อย่านะอย่านะขอร้อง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 อย่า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 
แอบเขียนจดหมายทิ้งไว้ในห้อง กูไปเจอ กูก็เลยรู้ว่ามึงเป็นคนทำ
อย่านะอย่าอย่าอย่าจะคิดจะทำอะไรผมนะคิดจะทำอะไรผมนะอย่า
เอาละนะแต่เวลาเล่นสนุกล่ะ ฉันได้คิดค้นยาชนิดหนึ่งมา ที่ถ้าใครฉีดแล้วแล้วมันเข้าไปในเซลล์ของคนนั้น มันก็จะค่อยๆเปลี่ยนแปลงเพศ ของคนคนนั้นไปเรื่อยๆ และเพิ่มเติมด้วยการผ่าตัดเล็กน้อย แกก็จะเปลี่ยนแปลงไป แกก็จะได้รู้ความรู้สึกว่าการผู้หญิงมันเจ็บปวดมากแค่ใด และมากแค่ไหน สำนึกไว้ด้วย นี่คือบทเรียนที่ฉันจะมอบให้แก
ไม่ไม่อย่านะเจ็บไว้เจ็บเจ็บ
เอาละนะไอสัตว์ ตอนนี้มึงไม่ใช่ผู้ชายแล้วนะ มึงเป็นผู้หญิงไปเรียบร้อยแล้ว แล้วกูจะปล่อยมึงเข้าไปในป่า เพื่อให้มึงไปเจอกับพลังที่มึง <laughs> มึงจะได้รู้ซึ้งแล้วล่ะ
มึงมันชั่วนัก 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 มึงมันชั่วนักกูจึงหมดรัก
งานนี้ไว้ให้เคล็ดอ่ะดีเล่นงานเอา
สองสามปีมาเนี่ยอาก้อนเปลี่ยนแปลงไปมาก
เขารวยขึ้นแต่เราน่ะจนลง เป็นธรรมดาเขาไม่อยากมามั่วสุมคนจนๆอย่างเราหรอก เองก็ควรจะเจียมตัวไว้บ้าง
แต่ทองกวาวก็รักฉัน ไม่รังเกียจความจนฉันเลยนะแม่
อืม